สวัสดีครับผมชินครับ
มึงเล่นกูเยอะๆก่อนเมื่อวานกูเล่นมึงทั้งวันทั้งคืนเลยตอนกูลงไปแล้วอะ
ชื่อตัวละครในเกมว่าเอาอีหำ วันนี้จะมาสับให้ดูว่า ไม่ได้มาโครนะ ถ้าเจอผมในเกมก็
อ้างท้องเลย
ไม่ต้องว่าผมมาโครนะว่า
ไม่ใจหมา
นี่ครับเมาส์ธรรมดาครับ
ไม่ใจหมาน้อง
ไม่ใช่มาโคร อันนี้ก็คีย์บอร์ดยางธรรมดา เนี่ย
เออปอนกูสงสัย มึงเป็นหัวสังกัดท้องท้อง แล้วมึงก็เป็นดีเจด้วยตอนนั้น
นะคลิปก็ธรรมดา
ทำไมมึงถึงไม่เป็นดีเจทีแรกของสังกัดแล้วทำไมมึงไปเปิด
มาดูกัน
ทำไมไม่จัดรายการเองก่อนอะ กูนี่ไม่มีสอนเลยนะ
ดู
ขอเสียงคนที่ไม่ได้อกหักน่ารักมาก เออ
บางทีก็สับไม่ออกบ้าง
ปิดยูทูบกันทำไมดมกัญชาวันๆอ่ะมึงจะไปแอบรักใครวะ เอออยากจะรู้จริง ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร มีเธอในใจฉันเสมอ เข้าใจ อยากกอดเธอเอาไว้ สักเท่าไร
เหลือ4นัดเลย
แต่หัวใจ ฉันก็รู้ดี ที่เธอ
มาอีกสักรอบนึง
ฝัน เท่านี้ แค่นี้ รักไม่ได้ ได้แต่ภาวนา หัวใจตัวเอง ต้องห้ามตัวเองบอกให้อยู่กับใคร รักกันไม่ได้ ก็ดียังไง ชอบเขาเท่าไร ไว้
ลืมบอกว่าการสับผมในสับ3คิวนะครับ
เป็นบททดสอบของ
สับไม่ออก
ส่งมาให้ตัวฉันข้ามไป อยากจะ ลองใจฉันขึ้นมา เธอได้รู้ว่ารัก แค่
ตอนสุดท้ายละ
เห็นเงา จอดใจ
โอเคครับ ถ้าเจอผมก็อย่าร้องนะครับ เอาอีหามดูชื่อตัวละครเลยดิ ไหนว่า อ้าวผิดตัวไก่ นี่ครับ จำไว้จำไว้ ไม่ได้มาคอแล้วเว้ย